สวัสดีครับผมมื้อนี้สิพามาเบิ่งบักไฟ เนี่ยบักไฟต้นนี่หน่วยแล้ว โอ้โอ้ โอ้ นี่บักไฟหน่วย ใกล้สิแหลงแล้ว ออกดอกอยู่หน่วยใหญ่เติบแล้วนี่ หน่วยใหญ่เติบแล้ว นั่น หน่วยใหญ่เติบแล้วนี่เป็นพวงเป็นพวงกันนี่ ดกเติบได้นี่ โอ้หน่วยมัน
ยังบ่ทันได้มีสุกปานใดเนาะ
ยัง ว่าหันใหญ่ว่าหันนี่ตรงดอกกำลังทอนิ้วมือนี่
กำลังงาม
ตรงอยู่ดอกปีนี้สิได้กินหลายเติบอยู่ ดกเติบอยู่ตัวนี้ดกเติบอยู่ พวงมันออกไว้สุดเลย รุ่นก่อนมันลีบรุ่นนี้มันบ่ลีบดอกรุ่นนี้รุ่นก่อนมัน นี่รุ่นก่อนมันลีบ
เออนั่นแต่มันก็เหลืองแหละเนาะ
นี่รุ่นก่อนมันลีบมันสิบ่ได้กิน รุ่นก่อนมันออก ห่างๆแต่รุ่นนี้นี่รุ่นออกทีหลังสิได้กินนี่ มันดกอยู่รุ่นหลังมัน
มันมีสองรุ่นแม่นบ่พ่อ
สองรุ่นต้นนี้มีสองรุ่นแต่รุ่นแรกนี่แหละมันเหลืองมันลีบมันบ่ตรง รุ่นสองมันจังตรง มันเป็นสิทุกปีละต้นนี่ มันเป็นสองเทีย รุ่นแรกมันบ่ดกดอกแต่มันลีบ รุ่นสองนี่มันสิดกแล้วก็มันสิตรงรุ่นสองนี่ รุ่นแรกบ่ใครได้กินดอกทุกปีละ ตัวนี้ออกก่อนหมู่ตลอด แต่ปีนี้นังเหงาบ่ดกปีนี้ ทุกปีในเหงานี่ตักลากกองอีเล่ได้นี่มันตุ่มตามันดอกมันบ่ออกปีนี้ มันบ่ออกดอกแต่ในงา
มัน ถ้าฝนตกมาอีกมันสิออกอีกบ่นี่พ่อ
บ่ออกดอกหมดเท่านี้แหละ
มันเลยเลยหน้ามันแล้วแม่นบ่
หมด ฤดูก็มันแล้ว ดอกตามนี่แหละ หมดแล้ว บ่ออกอีกดอก
อืม
ในเงามันแต่ก่อนมันดกอยู่ตุ่มตามันบ่ออก
เนาะ
ตุปุตุปีอยู่ตุ่มตามัน
ตอนนี้มันก็ยังมีออกน้อยๆนี่
มันออกนะฮะ
อากาศมันเปลี่ยนแปลง
อากาศมันเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนฝนปีนี่ อากาศบ่คงที่ เดี๋ยวเอา บากไม้บากหยังก็สิบ่เป็นบ่ติดหลายอยู่ปีนี้ บ่ทันเห็นออกหยังเลย บักเงาะบักมังคุดบักหยังก็ตอยอดหมดแล้ว
ปกติมันสิออกเนาะ
สงสัยสิบ่ออกบ่ได้กินดอกปีนี้
เป็นทุกที่บ่คือกันบ่นี่
ปีนี้ บ่ได้กินดอกปีนี้
เอ้บักไฟของสวน
ได้กินแต่บักไฟ
ได้กินอยู่ต้นนี่
ต้นนี้ได้กิน ออกตลอดอยู่ต้นนี้ออกทุกปีแหละ ต้นทั้งฝุ่นลางปีก็ออกลางปีบ่ออกปีนี้สิบ่ออกนั่น
ปีที่แล้วยังออกหลายเนาะ
ปีแล้วดกเติบอยู่ ปีนี้ ออกต้นเดียว
เออ
ใครมีดอกปีนี้ หมากไม้หมากหยังก็บ่ใครติดใครออก
มันเป็นนำอิหยังอากาศเป็นส่วนใหญ่
เป็นน้ำอากาศฤดูก็มันแล้วมันเปลี่ยนแปลงโพด
สภาพแวดล้อมเราเนาะ
เดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็ร้อน อยู่เพราะว่านั่น
เป็นทั่วโลกเลยเนาะ
มันก็เลย ต้นไม้ต้นหยังบ่ออก
ฮะเอาอะไร
เอาไปทีละเอาทีละไป
พอแล้วตัวที่ว่ามันเหลืองๆนั่นเป็นของรุ่นใดนั่นพ่อ
ของรุ่นก่อน
รุ่นก่อน
ว่าเอาให้เบิ่ง มันเหลียงมันว่าตรงดอก น้อยตรงกับตรงอยู่ตรงตรงห่าง
มันรีบเนาะ
มันรีบ มันรีบน้อยรุ่นแรกมัน
มันพวงใหญ่อยู่เด้เนาะพ่อนู่น
รีบ รุ่นแรกมันรีบหลาย นี่ เก็บออก
อ๋อต้องดึงออกแม่นบ่
งำกันจะสิ
แต่มันถืกรุ่นใหม่มัน
ว่ามันยาวอยู่สิ
พวงใหญ่เนาะ นี่
ออกมันรีบเมิด
มันรีบ
หลายเติบอยู่ตรงมันรีบ
ดก ตอนที่ว่ามันสุกเนาะมันเหลืองงามเนาะเต็มต้นเนาะ
น้ำซุปก็เลี้ยงเต็มต้นแล้ว เนี่ย รีบหลายอยู่
อ๋อ
รุ่นก่อนมันรีบ
ตัวนี้รุ่นก่อน
นี่แหละรุ่นก่อนเป็นสิละต้นนี่
มันสิออกสองรอบเนาะ
มันบ่ไข่ตรง บ่ไข่ตรง
เออ
แต่รุ่นสองนี่มันสิตรงนี่มันบ่รีบดอกรุ่นสองนี่
งาม มันเป็นช่วงฤดูมันเนาะ
งามอยู่ มันออกก่อนฤดูมันต้น
นี่ พวงใหญ่แห้งนี่ ถ้ามันตรงนี่
เอามันตรงกับสี่หาพ่วงกิโลหนึ่งแล้ว นี่มันใหญ่
ต้นนี้แซ่บ
ต้นก็บ่สูงดอกต้นต่ำๆ แต่คุ้มสิละต้นต่ำบางหน่วยมันกระซากเลย หน่วยดก นี่ มันไป หน่วยแต่หน่วยมัน
ขึ้นอันนั้นเต็มเลยเนาะ
หน่วยดก มันบ่ออก สมบูรณ์ได้นี่ นี่ตาดอกมันเต็มตัวนี่ มันบ่ใครออกปานใด ถ้ามันออกเบิดนี่นี่ถ้ามันออกเบิดนี่ ตักลากเลยแล้วนี่
เนาะตาดอกมันก็ยังว่างหลาย
ตาคุมตาดอกมันเด่น ปีนี้บ่ออกแต่นางเหงามันยังบ่ออกดอกปีนี้
นะ มีมันเป็นหมู่
ในเงาก็บ่ดอก ปีนี้ดอกแต่ในทั้งต้น อ้าวมื้อนี้ก็พาเบิ่งบักไฟก็แค่นี้เด้อ แล้วเดี๋ยวมันสุกสิพาเบิ่งใหม่ ปลายเดือนนี่ละปลายเดือนนี่ละมีหน้าคงสิสุกแล้วแหละเลี้ยงปีหน้าก็เลี้ยง เอากดไลค์กดแชร์ตายเด้อขอบคุณหลายๆคลิปหน้าเจอกันไหมสวัสดีครับผม